อะไรกันเนี่ย challenge ครั้งใหม่เหรอดูสิขนมมากมาย และเราต้องเอาไปทำอะไร ไม่รู้สิหนึ่งสองสามหนึ่งสองอันนี้แหละภารกิจแรกของทุกคน โอ้โอเคเข้าใจแล้ว งั้นมาดูกันมีอะไรบ้าง ใช่ช็อกโกแลตสิ่งที่เราต้องการก่อนอื่น เอามีดมาและหั่นช็อกโกแลตเป็นชิ้นๆเล็กๆสุดยอดและตอนนี้เราต้องละลายมัน เทช็อกโกแลตลงไป ภาชนะจะอุ่นให้มันละลาย แค่รอแป๊บหนึ่ง ดูสิมันเร็วมาก ทีนี้ก็เอาแม่พิมพ์มา ซิลิโคนแบบนี้แหละใช้ได้เลย และจากนั้นเทช็อกโกแลตลงไปในแม่พิมพ์ อย่าเทเยอะเกินไป และทีนี้เราต้องเกลี่ยให้มันทั่วแม่พิมพ์ ส่วนที่เกินก็เทออกไปเลยเราไม่ต้องการมัน และนี่คือสิ่งที่ได้ โอ้ยไม่เอานะฉันก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันดีกว่าด้วยซ้ำฉันต้องการใช้ช็อกโกแลตด้วย มากกว่ามากกว่านี้และมากกว่านี้ แค่นี้น่าจะพอแล้วและทีนี้ต้องละลายมันให้หมด และเราจะได้ช็อกโกแลตเหลวแสนอร่อย ระหว่างรอก็เล่นได้ฉันชอบเล่นบาสเกตบอลโอ้ย โอ้โหอะไรกันนะ โอ้ไม่นะลูกบาสของฉัน มันฟีบหมดเลยอะ อย่าร้องไห้นะย่ามีไอเดียแล้ว อ๋อขอบคุณค่ะคุณย่า ลูกบาสของฉันจะไม่เสียเปล่า เราเอามันมาใช้ได้แค่ต้องปรับแต่งนิดหน่อยแทนแทนสำเร็จเราต้องการแค่ครึ่งเดียว พลิกด้านนอกมา แล้วเราก็ได้แม่พิมพ์สำหรับช็อกโกแลตเทช็อกโกแลตลงไปจากนั้นก็เกลี่ยให้ทั่ว แบบนี้แหละ ส่วนที่เหลือก็เทใส่ชาม เยี่ยมมาก จากนั้นก็รอให้ช็อกโกแลตเย็นและแข็งตัว <laughs> ดูสิ ออกมาแล้ว และต่อไปก็เทลูกกวาดลงไปข้างใน เทลงไปเยอะๆอย่าขี้เหนียวนะ ลูกกวาดมากมายจากนั้นเอาอีกครึ่งมาประกบและเราก็ได้ลูกบาสช็อกโกแลตลูกใหญ่ดูสิสุดยอดไปเลยอะ โอ้โหเก่งมากจ้ะหลานรัก เอาละถึงตาย่าแล้ว เอาไม้มาและก็เสียบกับแอปเปิลจากนั้นจุ่มลงไปในช็อกโกแลต ใช่แล้วแอปเปิลเคลือบช็อกโกแลตสุดยอดจากนั้นก็จุ่มแอปเปิลกับขนมอร่อยๆส่วนลูกอื่นก็จุ่มขนมอย่างอื่นเรามีต้องมากมาย ทีนี้ก็มาใส่จานได้แล้วจ้าสวยงาม แต่เราต้องเพิ่มลูกเล่นเล็กๆน้อยๆทีนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ย่ามีความสุขมาก โอ้ยเก็บไปเลยน่าอายจริงๆเดี๋ยวฉันจะสอนวิธีตกแต่งสวยๆให้ แค่ต้องรอสักครู่เยี่ยมมาก มาเริ่มกันเลย เอาเส้นคูนาฟ่ามา แบ่งใส่ชามและก็เพิ่มพิสตาชิโอลงไปคลุกคลุกให้เข้ากัน ใช่แล้วแบบนี้แหละต่อไป เอารสอื่นมาทำเหมือนกัน มีองุ่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ และแน่นอนเราต้องมีกล้วย จะขาดได้ยังไงจากนั้นเอาไส้ของเรามาใส่ในช็อกโกแลต ทีนี้ก็เทช็อกโกแลตทับลงไป ใช่แล้วและรอให้มันเซ็ตตัว และนี่ทุกอย่างก็พร้อมแล้วดูสิรสของเรามันช่างวิเศษไปเลย เอาละเอามาเรียงใส่จาน เห็นไหมล่ะทุกคนฉันคือมืออาชีพ ลองได้เลย โอ้โห สวยจังเลยฮะ รสช็อกโกแลตคันเล็กๆอย่างเท่อะผมชอบเล่น โอ้ไม่นะเกิดอุบัติเหตุใส่ขนมไหลออกมาแล้ว โหต้องลองด่วนอืมอร่อยจุง สุดยอดแล้วผมชอบ แล้วต่อไปอะไรอะโอ้โหลูกบาสช็อกโกแลตลูกใหญ่มาดูกันข้างในมีอะไร ว้าวลูกกวาดมากมาย ต้องรีบลองแล้ว วิเศษไปเลยว้าวโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ เจ๋งอ่ะ ส่วนนี้ก็น่าลอง เป็นขนมที่ไม่ธรรมดามากเลย แต่ว่าใครเป็นผู้ชนะแน่นอนรสช็อกโกแลตชนะฮ่าฮ่าฉันบอกแล้วฉันคือมืออาชีพ เอาล่ะต่อไปทุกคนต้องทำเค้ก อ๋อได้สิฉันทำได้ งั้นก็มาเริ่มกันเลยโอ้โหสนุกจัง โอ้ยไม่นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แบบนี้ไม่ดีเลยนะ แต่ว่า ครีมนี่พอดีมาก ทาให้ทั่วเค้ก และชั้นที่สองเราจะเพิ่มครีมสีเขียว เสร็จแล้วจากนั้นก็เกลี่ยเหมือนกัน และทีนี้ทำแบบเดิมแต่เพิ่มครีมสีเหลือง วิเศษชั้นต่อไปเป็นสีส้ม และจากนั้นมาตกแต่งเค้กของเรา ใช่แล้วมันสวยจริงๆ ใส่ลงไปเลย ดูสิ ออกมาน่ารักจริงๆ นี่คือเค้กศิลปะจริงๆ โอ้ยดูของย่าสิ ของย่าก็สวย เฮ้ยไม่ใช่นะฮะ ผมต้องการเค้ก โอ้ไม่นะ ต้องแก้ไขด่วน นี่ไง อีกชั้นหนึ่งแล้วกัน ทีนี้ดูเหมือนเค้กหรือยัง ใช่เราต้องการครีม ย่าเข้าใจแล้ว ย่าจะใช้ครีมสีฟ้า บีบลงไปเลยเยอะๆ อย่าขี้งก ใช่แล้วจ้า และจากนั้นก็เกลี่ยให้สวยงาม เพิ่มดอกไม้นิดหน่อยมันจะยิ่งสวยขึ้น ส่วนตรงนี้จะเป็นหน้ายิ้มใหญ่ๆ โอ้โห วิเศษไปเลย คุณย่า เค้กของหนูก็เสร็จแล้วอะ โอ้ย สวยมากจ้ะเก่งมาก โอ้โห อะไรกันเนี่ย
Oh yeah.
นี่สิเค้กของจริง ทั้งสูงและยิ่งใหญ่ โอ้โห สูงมากเลยอะ พอแล้วพอแล้วไปได้แล้ว หอยให้ตายเถอะ ดูของฉันสิ ไม่ได้ยังไม่พอ ต้องเพิ่มอะไรสักอย่าง เค้กของฉันต้องสูงกว่านี้ นึกออกแล้ว ฮะ มาส่งเร็วจัง ทีนี้มาดูกันว่าเค้กของใครจะสูงกว่ากัน เอาล่ะฮะเค้กหล่นนะ ต้องรออีกครั้งหนึ่ง แล้วจะทำยังไงให้มันแน่นๆ อ๋อ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ นี่แหละ ตอนนี้ทุกอย่างก็ตั้งแถวแล้ว ฉันชอบนะ <laughs> โอ้กันก็มาดูกัน กินให้อร่อย โอ้โห เค้กสวยจังเลยฮะ ว้าว สุดยอด ผมจะลองอันนี้ก่อนเลย อืม อร่อยมาก เหลือเชื่อไปเลยอ่ะ เอาล่ะ ทีนี้ก็เค้กแสนสวย โอ้โห แค่เห็นก็น้ำลายไหล น่ากิน อืม อร่อยมากเหมือนกัน เอาล่ะ ผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้าย เค้กนุ่มๆ ต้องลอง อืม ผมชอบมากเลย เป็นการเลือกที่ยากจัง ผู้ชนะแน่นอน เค้กไม้กวาด อ้าวไม่จริงนะชนะแล้ว การแข่งขันรอบสุดท้าย เรามาทำโดนัทกัน อ้อเข้าใจแล้วจ้ะงั้นย่าจะเริ่มก่อน ก่อนอื่น ย่าได้เตรียมแป้งโด และก็ปั่นให้เป็นรูปทรงที่เราต้องการกัน ใช่ ใช้แก้วแบบนี้ ลูกแรกได้แล้ว และจากนั้นเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆ และอย่าลืมกลับด้านด้วย โอ้ย ต้องแบบนี้ละจ้า โอ้สุกพอดีเลยร้อนจริงๆ สวยงาม จากนั้นเอากระบอกฉีดยามา อย่าฉีดยาค่ะไม่เอา ไม่ต้องกังวล ย่าเอามาฉีดกับแยม ดูดแยมขึ้นมาและก็บีบใส่เข้าไปที่โดนัท เสร็จแล้วจ้า เหลือแค่โรยน้ำตาลไอซิ่งเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟ ดูเหมือนว่าจะเสร็จแล้ว โอ้ยขอโทษนะจ๊ะคนดี ระวังด้วยสิ เอาล่ะ ถึงไหนแล้วนะ อ๋อใช่แล้ว ฉันกำลังทำเจลลี่ ใส่เจลาตินลงไปและผสมให้เข้ากัน และทีนี้ตักส่วนผสมที่เราได้ใส่ในแม่พิมพ์พิเศษ ใช่แล้ว วิเศษเลย รอสักครู่ให้มันเซ็ตตัว และนี่โดนัทกัมมี่ก็พร้อมแล้ว เอ้ยอย่าแหยงอ่ะเลอะเทอะไปหมดเลย ติดมืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ ฉันไม่ชอบแป้งโดเพราะงั้น ฉันจะคิดสูตรอะไรที่ฉันชอบขึ้นมา นี่แหละ โดนัทแสนวิเศษ เสร็จแล้ว ลองเลย ไหนๆมาดูกันเถอะ ว้าว โดนัทไม่ธรรมดาเลยอะมาเริ่มจากโดนัทพวกนี้กัน เฮ้ยเด้งดึงด้วย ไม่เลวฮะ แล้วเรามีอะไรอีก โอ้โห อันนี้ก็ อร่อยเหมือนกัน ส่วนโดนัทอันนี้น่าสนใจอะมันใหญ่สุดๆ แต่จะกินยังไงอะมันแข็งเกินไปไม่เอาแล้ว เอาล่ะผู้ชนะก็คือโดนัทจานนี้ โอ้โห เหลือเชื่อไปเลย อย่าดีใจจังเย่ ถ้าเธอชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะ บาย